อ่าตอนนี้กำลังจะจ่ายค่าพัสดุนะหกพันสองร้อยเจ็ดสิบอ่าอ่าเงินร่วมทำบุญกับกิจนิมนต์พ่อบอกพ่อบุหูนะ <laughs> ให้กับลูกๆหลานๆนะมาส่งอ่านับใส่กันมันอ่านี่ก็ล้วนแต่มีแต่ชื่อนะญาติโยมที่ร่วมบุญมา
ตัวนี้ได้หาแล้ว
อันนี้กันเทศเราก็รวมไปด้วย
อันนี้เป็นเป็นพัน
ตัวนี้ได้หาโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าฮะ
หก
หกเจ็ดแปด
หก หก
เอาเอาเราก็นับเอาหกหกพัน
นี่แหละ เออเจ็ดพัน
บอมหกพัน
เออ เออมันสิเกินด้วยหน่อย <laughs> เออ
เดี๋ยวขึ้นอาจารย์เลย
อ่าหกพันนับอีกสองร้อย
หกพันสองร้อย
อ่าเจ็ดสิบทีนี้
สาม
อ่าโอเคอ่าเจ็ดสิบอ่าเหรียญก็ไม่เหลืออ่าสาธุให้เจ้าภาพเพิ่นนำเด้อล่ะเอ้าสาธุขอบคุณหลายๆอ่าก็เหลืออยู่พันกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สั่งอีกเหลือเหลือหลายอย่างเหลืออันเล็กกันมีอยู่เนาะลวดลวดลวดก็สากเขาเนาะ
เนี่ยครับลวดมัดบอกครับ
เอออืมลวดมันเดี๋ยวตัดไปน้ำเลยเด้อห้ากิโล
อาจารย์เจ้าหาหาโลดแล้วก็ให้ตัดเอา
ฮะ เออตัดไปน้ำตัด
ยามไปเสืออาจารย์จะคอยบอกบอกจะไหนตัดก็ได้ครับ
อืมอ่าโอเคโอเค
เอาไปตัดให้ครับ
จังค่อยตัดเอาเนาะ
ครับเอาละครับ
อ่าสาธุสาธุขอบคุณหลายๆ
นี่รู้ไหม